ต่อไปทุกคนไม่ถ่ายทุกคนมารอลินรอสุนที่ขี่มาวันนี้ว่าฝฟกครับรรยากาศขึ้นขี่มาตรงนี้ยางรอลินสิขึ้นไปหูสูุกจดสุดไปอยู่ขอางขาวขาวขัดคนยางรับไป มาลองกันฝนฟาโลขนาดเลยฝนุดปาใหม่ตกข้าวที่น่อยาใม่ข้าวติดเดี๋็กข้าว เบียร์าเซ็กินได้เละที่น้องตอนนี้กำลังย่างขึ้นไปหัวสูงๆสูุสปไปกนันอะครับข้าวบุญละตกงสูงเย เข้าไแล้วนะครับกำลังย่างขึ้นไปอยู่สู้ น้ำค้างอากาศเาย็นไรน้ำค้างจากหิมาตกปลาไหมป,มหปิดปลาขนาดฟ้าลมนี่ฟ้าลมมันยังบ่บตกลงนีง้ ปิวลงมาแล้วมื่อนี้ก็ตกอีกเนาะประมาณสามโมงมันจะลงอีกมืนน้อนี้ประมาณสามโมงนี้แหละจะตกอีกขาวันแล้วทางไดนกันละ phi phái này a vương là khiếu phái mà sài này Bọn bunny họ anh anh cái mà hót chút xuống mà nó đây em bò hót chút xuống một một, họ còn cứ chút xuống chút đánh chút

เป็นอไก่กระพูดตัวนี้หละออมาหอดเถิงที่แล้วนี่ อูนีโอ้จุดสุกสูงนะห่ายนึนลงวะคือหนัวที่ปน้าอ,อ,อ้อนี้

<laughs> so, <laughs> okay. so, so many people. Opa, I'm